อ่ะสบายดีทุกคนเนาะสบายดีต้อนรับลมหนาว โอ้ยหนาวอีเลยนะ วันนี้เราจะพาขี่ เลียบแคมป์ของครับนี่เป็นร้านอาหารของวิว วันนี้เราจะพาขี่เลียบแคมป์ของจากเอ่อบ้าน วัดแต่น้อยนะ จนไปสุดทาง อ่าโรงแรมแลนด์มาร์คลักซี่ โอ้ก็บ่ได้มาโดนในแคมป์ของ แบบมาปุ๊บเห็นอ๋อสุดหลาย น่าจะเลี้ยวเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ เนาะสำหรับทางแคมป์ของนี่ มีไฟมีอย่างมาเที่ยวได้สบายแล้ววันนี้นะ ตอนนี้กี้ เอ่ออยู่แคมป์ของมาซี่นี่ มีแต่ป่าเนาะ มีแต่ป่าไอ้หลังจากนั้นก็เจ้าก็ไม่เฮ็ดกันเจือนใส่แล้วก็ไม่เฮ็ดหนทางใส่ที่แหละ และ เห็นว่าเขาขี่มาที่เขาที่เห็นตึกหลายๆที่แหละ เออ จะเป็นโรงแรม แป๊บเดียวเนาะมาฮอดอ่ามูนไนละ ไอ้แมนตะกี้โอ้ย <laughs> บ่อยากว่าเขาขี่มาบ่ฮอดหนึ่งนาทีสองนาทีซ้ำมาฮอดนี่ล่ะ โอ้หนาว ผมผักหนาวอีหลี นะขายเครื่อง เป็นบาร์ เป็นร้านอาหาร หลายอย่างเนาะ ตอนนี้เขาขี่มาฮอดแถว อ่าห้านตำมั่ว อยู่แคมป์แคมป์นี่ก็ เป็นร้านอาหาร ฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านตำมั่วนะสองฟากทางนี่เป็นร้านตำมั่วนะ รถหลายอยู่นี่ แล้วมาเลาะมาเที่ยวมากินข้าวนะใครที่มาเล่นเวียงจันทน์ก็สามารถมานั่งกินอยู่นี่ได้บอกเลยอากาศดีบรรยากาศดี มี อาหารหลายอย่าง มี เหล้าปั่น <laughs> นี่มันมาเป็นบาร์เป็นอย่างนี้นี่มันมา โอ้ Merry Christmas นะ นี่ก็จะเป็นบาร์คือสไตล์ฝรั่ง ขี่มาแป๊บเดียวเนาะประมาณ สามสี่นาทีเขากับสิมาฮอด สามแยกปากประซัก นี่ท่านอยู่เบื้องซ้ายมือจะเป็นสามแยกปากประซักอู้หนาว <laughs> ลมพัดแห้งอีหลี ลมพัดแห้งมัวดอกหนาวฮะ <laughs> โอ้ <laughs> หนาว อ่ะ เส้นทางตัวนี้ เพิ่นกสิคอยผ่านได้แล้ว ตะกี้หันแล้วแม่นตัวบอนนี้จะเป็นคอกฝากรถคอกฝากรถกับเจ้าสิเมตรอยู่เบื้องขวามือก่อน คอกฝากรถจักร อ่าตอนนี้เขาขี่มาฮอดแถวรูปปั้นเจ้าอนุวงศ์ ฮอดแถวรูปปั้นเจ้าอนุวงศ์แล้วก็ ที่เป็นสามแยกอ่าทางที่ไปห้องหมอมโหสถ นี่อันนี้สามแยกห้องหมอมโหสถที่ซื้อไปเป็นห้องหมอ ตัวนี้แม่นร้านอาหารจีน ฮอตสปอต ก็ไปเป็นมาล่าอย่างแบบ อันนี้เกี้ยวเหลียวหมิง ร้านอาหารเกี้ยวเหลียวหมิง เกี้ยวเหลียวหมิงนะ <coughs> โอ้ ซูส อันนี้มันเทคซูสนะ เอาอีหลีเขากับบ่ได้มาเที่ยวแคมป์ของหลาย หลายเดือนแล้วเลย เอ่อประมาณห้าเดือนนี่แหละ ที่ว่าบ่ได้เที่ยวแคมป์ของแบบ แบบบ่ได้ขี่แบบจริงๆจังๆนะเขาขี่แบบเออผ่านมาทางนี้นี่เออผ่านตลอดอยู่แต่ว่าทางที่อ่ะนะหาเขาเฮ็ดแล้วบอนเขาขึ้นมาหั่น ยังบ่ยังบ่ได้ขึ้นมาโดดแล้วแหละเนาะ บ่ได้ขึ้นมาโดดแท้ ทางนั้น ตัวนี้จะเป็นห้องแฮมดอนจันทะเลอ่ะ ทางหน้า นี่เนาะ โอ้หนาว <laughs> เบิ่งขับรถจะได้เฮ็ดสิ <laughs> หรือเอาถุงมือมา <laughs> ตัวนี้ที่ขับรถเลย <laughs> ขี่มาแถวนี้ก็ มืดหน่อยนึง บ่แน่ใจว่า ไฟเพบ่แต่ว่าทางหน้าก็ยังได้ไฟคือเก่า ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงครึ่ง นะมื้อนี้ค่ำไวแน่คือรู้สึกว่า เอ่อ อยากโดนนะ รู้สึกว่าแบบ แบบยังไงวะ แบบมันมืดไวฮะแหละที่ว่าล่ะพอปกติหั่นคันมืดล่ะคันมืดปึ๊บ เอานั่งแป๊บเดียวหนึงกับประมาณแปด เก้าโมงแล้วสินะ สิบโมงแล้วสินะ แต่ว่าอันนี้ คือว่าโดนโดด แต่ก็เจ้าว่ามื้ออื่นเช้านี่ก็นานเช้าอีกครับ ตัวนี้จะเป็นโรงแรมแลนด์มาร์ค ตัวนี้ อ่า ติดแคมของเลย นะ อยู่เบื้องขวามือเขานี่ก็ อ่าเป็นฝั่งไทยนะอยู่เบื้องขวามือหั่นที่ว่าเป็นรถไฟเลียนๆกันหั่นเป็นฝั่งไทย เลี้ยวไปเลี้ยวมา <laughs> สบายเนาะเพราะว่าใกล้กันเด้ อ่าตัวนี้จะเป็นบ่อนตึกกับเจ้าเฮ็ดงานดอกอะ อยู่แลนด์มาร์ค บ่อนกับเจ้าเฮ็ดงานดอกงานเลี้ยงต่างๆ อ่า เอามาตอนนี้ก็ใกล้สิสุดทาง ใกล้สิสุดทางเอ่อ แคมของแล้ว สุดทางตัดแคมของแล้วนะ แต่ว่าเขาขี่ขึ้นไปทางสวนมอนเนี่ยก็ กับก็ติดแคมของไปคือกันนั่นแหละ นะแต่ว่าจะเป็นบ้านคนหลาย ภาคเอ่อนั่น แต่ว่านี่นะเป็นเขาติดแคมของเลยถนนติดแคมของเลย ขี่สบายเนาะ โอเคแบบนี้นะเอามาสุดละ อ่า อ่าโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฮาเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบายคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่